ค่ะพี่โน่
ที่โดนดราม่ากันฮะ
ครับ
ค่ะเนาะ
ก็ขอโทษทุกคนด้วยครับ
ค่ะ
ขอโทษด้วยก็ไม่ได้ตั้งใจไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่อง ผมก็วันนั้นคนเยอะมากแล้วเราก็
ค่ะ
standby ที่ข้างเวที
จ้ะ
คนหลายพันนะครับ พอเปิดตัวไป
อืม
โฟกัสของเราก็อยู่ที่คนดูแล้ว
อืม
นะครับ โฟกัสของเราก็อยู่ที่คนดูเราก็ไม่ทันได้มองครับ ต้องขอโทษที่ที่ทำให้หลาย ๆ คนรู้สึกไม่ดีนะครับ ต่อไปผมก็จะผมก็จะระวังให้มากขึ้น แต่ว่าถ้าถามในเรื่องถึงความรักต่อสถาบันต่อในหลวงเนี่ยผมรักมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในหลวงเป็นพระราชินีของเรานะครับ ผมรักแต่เพียงแค่ว่า วันนั้นที่มันเกิดขึ้น ผมก็โฟกัส ผมก็อยู่กับคนดูหลายคนนะครับ เราก็สนุก เราก็อยากให้คนดูมีความสุข ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ทันได้ มันไม่มีเวลาได้ไปมองข้างหลังด้วยซ้ำครับ ว่าว่าข้างหลังนะเวทีเป็นรูปอะไร เพราะว่าระหว่างทางที่เดินเปิดตัวไปเนี่ย คนเต็มไปหมด ถ่ายรูปตลอด การ์ดก็ต้องกัน ขึ้นไปบนเวทีเราก็อยู่กับเพลงอยู่กับคนดูแล้วนะครับ ต้องขอโทษด้วยครับ
คือเราก็ไม่เห็นกับข่าวเลยใช่ไหมคะ
แต่ผู้ใหญ่มีได้
ใช่ครับตอนแรกก็งงมากเลย
ว่าแบบ
งงมากว่าเอ้ยทำไมมันมาเป็นประเด็นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงหรือเปล่าที่ตอนที่ล่าคุณบอย
ที่บอยบอกว่าอาจจะมีเรื่องคุยหรือว่า
ก็ถ้าเป็นข่าวแบบนี้ก็คงจะเรียกคุยก็ได้ครับ ครับ
อืมแต่ยังไม่ได้
เพราะว่าผมก็
ผู้ใหญ่ได้โทรมาตักเตือนไหมครับ
มีการใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ผู้ใหญ่ได้โทรมา
คงไม่โทรแล้วครับ ถ้าจะเรียกก็คงเรียกไปแต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่ได้เรียกเข้าไปครับ
แล้วตอนนี้
ยังไม่มีผู้ใหญ่ไหนโทรมา
ตอนนี้ยังครับ ผมคิดว่า ก็ไม่น่า คือก็ถ้าท่านจะตักเตือนก็ ผมก็ขอโทษครับ ผมผิดเอง ผมจะระวังให้มากกว่านี้นะครับ ต้อง ผมไม่คิดจริง ๆ ว่ามันจะเป็นเรื่องครับ
โน่เครียดมากขนาดไหนเพราะกระแสมันค่อนข้างแรง
ก็ไม่เครียดนะ คือผมไม่เครียด แต่เพียงแค่ว่าผมก็ ผมก็ไม่อยากเป็นคนไม่ดีในสังคมหรอกครับ
อืม
ผมไม่ได้มีเจตนาที่ ที่จะไม่ดีเลย ผมเล่นคอนเสิร์ต สิ่งที่ผมต้องให้ความสำคัญมากที่สุด
ความสุข
ตอนนั้นคือความสุขของคนที่มายืนรอผมเป็นชั่วโมงชั่วโมง เขามาเป็นหลายพันเป็นหมื่นอย่างเงี้ย ผมก็ ผมอยากให้เขามีความสุขที่สุดในทุกๆนาที ทุกๆวินาทีที่ผมอยู่บนเวทีคอนเสิร์ต แต่พอด้วยความที่ผมไม่ได้ทันสังเกตเนี่ยเนี่ยผมผิดครับ ผมก็จะจะระวังตัวเองให้มากขึ้นครับ
มันบั่นทอนใจเรามากไหมคะเพราะว่าเราก็เป็นคนตั้งใจทำงานเหมือนกัน
ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ คือหมายความว่า ผมรักพวกเขาอะครับหมายถึงว่า ผมดีใจที่คนดูมีความสุข แต่ว่าในเรื่องของโลกโซเชียล ผมควบคุมอะไรไม่ได้ครับ
ได้มีอ่านบ้างไหมคะ
ไม่ได้เข้าไปอ่านโทษเสียงแหบ
แต่เราทราบเราทราบข่าวคือแบบมีคนมาบอก
ทราบข่าวครับใช่ใช่เพราะว่าใน Instagram
ก็มีมาคอม
ก็มี
แท็กมาเยอะ
เมนต์
ในเอ่อ Facebook ของหลายๆคนก็ก็พูดถึงเอ่อ ใน Twitter ในอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับต้อง
เลือกที่จะไม่อ่านหรือว่ายังไง
คือผมมีความรู้สึกว่า เรารู้อะครับ ว่าเรารู้สึกอะไร เราคิดอะไรอยู่เรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วบางทีถ้าเกิดว่าผม ผมต้องไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย บางทีผมว่าผมเอาเวลาที่นั้นนั้นน่ะไปพัฒนาตัวเองดีกว่าครับ
อืม
เอาเวลาตรงนั้นไปทำงานแล้วงานมันก็ยุ่งอยู่แล้วครับ
เออ
ครับงานมันก็ยุ่งอยู่แล้วผมก็เลยคิดว่า มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรอะครับกับการที่ผมจะต้องไปอ่านทุกคอมเมนต์ว่าใครพูดถึงผมว่ายังไงใครด่าผมว่าอะไรใครชมผมว่ายังไง
อืม
เรารู้ว่าเรารักใครแล้วเราทำกำลังทำเพื่ออะไรอยู่ก็พอแล้วครับ
ก็แปลว่าหลังจากนี้อาจจะระวังมากขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะ
ครับจะระวังมากขึ้นครับ
อย่างนี้จะเลิกถอดเสื้อไปเลยไหมครับ
<chuckles> ก็ยังทำ
มันไม่เกี่ยวกันนะผมว่าอันเนี้ยคือหมายความว่าเราก็คงต้องระวังมากขึ้นแต่ว่า เราเป็นวงร็อกอะครับ ดนตรีมันก็มัน คนดูก็มันคนดูก็สนุกบางทีเราก็ ถ้าจะให้ผมต้องมาเสียตัวตนผมในความแบบ เราเอาไว้เอาเป็นว่าเราเราคอยระวังดูดีกว่าครับว่า
มันเป็นยังไง
งานงานนั้นใช่งานงานนั้นเป็นอะไรถ้าในผับในอะไรเราก็คงเต็มที่เหมือนเดิมครับแต่ต่อไปนี้ก็จะระวังให้มากขึ้นนะครับ
เราอยากจะฝากถึงกระแสดราม่านี้ยังไงบ้าง
ไม่ฝากครับก็ อะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกไม่ดีผมขอโทษผมก็รักเหมือนกันครับ
อ่าอ่าโน่ถามข่าวกับเมกัสนิดนึงค่ะ
ล่าสุดจากเมกัสนะคะ
ครับ
เรื่องการวงกลมภาพจับ
แล้วเมกัสค่ะยังไง
ครับ
ผีเสื้อ
ครับ
ค่ะ
ตกลงแล้วยังไงคะ
เอ่อความสัมพันธ์
ไม่ต้องจับหรอกพี่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนอื่นเขาสนใจนะ
อืม
เป็นเรื่องที่คนอื่นเขาพูดถึงเรา
อืม
แต่ผมว่ามันก็เป็นธรรมชาติ ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมมีแฟน เดี๋ยวผมบอกเองว่าผมมีแฟน
อืม
ไม่ต้องมา มาจับผิดไม่ต้องมาอะไรผม
แล้วโน่รู้จักผู้หญิงคนนี้ไหม
นะครับ รู้จักครับเรารู้จักกัน
เราได้ผีเสื้อโน่ใช่ไหมครับ
กับคนนี้คุยคุยคุยกันอยู่ไหมคะหรือกับคนนี้คุยกันอยู่ก็คุยคุยอยู่
อะไรนะครับ คุยครับ คุย รู้จักกันคุยกันผมว่าเป็นเรื่องธรรมชาติมาก คนทุกคน ทำงาน อายุขนาดนี้ มีคนคุยบ้าง มีคนไปกินข้าวดูหนังผมว่ามันก็คงไม่ผิดอะไรมั้ง
อืม
ผมรู้นะว่าเราอยู่ในวงการนี้ แต่ผมก็ไม่อยากจะลืมคือหมายถึงว่าผมก็อยากจะใช้ชีวิตให้เป็นคนธรรมดาให้มากที่สุดแต่ผมเข้าใจในการที่แบบหลายๆคนจะจับตามองกับเรื่องชีวิต
อืม
ปกติชีวิตส่วนตัว อันนี้ผมเข้าใจได้แต่ว่าผมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะให้คนมาโฟกัส ว่าโตโน่จะคบใครโตโน่จะมีแฟนเป็นคนไหน เพราะว่าทุกๆครั้งไม่ใช่แค่ข่าวล่าสุด ทุกๆข่าวที่ผ่านมาผู้หญิงได้รับผลกระทบหมด
อืม
จากโลกโซเชียล จากการตีความจากคำพูดคน ผมก็เลยอยากให้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องรองอะครับ ผมอยากจะพูดแค่นี้ครับผม
พี่โน่แต่คนนี้คือพาไปหาพาไปหาคุณแม่ไปทำบุญไปอะไรอย่างงี้ด้วยกันคือสนิทที่สุด
ยังยังยังพี่ อะไรนะครับ
เห็นพาไป
คนนี้สนิทที่สุดไหมคะ
เอาเป็นว่าผม
คุณแม่ไปทำบุญ
ผมผมพูดเท่านี้ก่อนดีกว่าครับ
อืม
คือถ้าเมื่อไหร่ที่มันใช่
อืม
เมื่อไหร่ที่มีแฟนเราเราจะมาพูดไม่ได้หรอกครับ ว่าเป็นแฟนสนิทที่สุดหรืออะไร ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้มันต้องใช้ระยะเวลา
อืม
ครับผมใช่ใช่คือผมอ่ะไม่ปิดพี่อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมมีแฟน เมื่อไหร่ที่ผมจะพูด เพราะว่าผมก็อึดอัดถ้าผมจะต้องใช้ชีวิตแบบหลบๆซ่อนๆ
อืม
นะครับ ตอนเนี้ยขนาดได้คุยกันเฉยๆเพิ่งเริ่มคุยกันเนี่ย มันก็เป็นผมสงสารผู้หญิงนะ ดังนั้นผมคิดว่า ก็ถามผมเรื่องอื่นเถอะนะครับ คุยกับผมเรื่องอื่นเถอะ
พี่โน่ก็หวั่นว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะโดนผลกระทบใช่ไหมครับพี่โน่เลยไม่อยากจะพูดอะไร
กลัวว่าเป็นข่าวแล้วเดี๋ยวจะแบบ
ใช่สิ ใช่ๆผมไม่อยากให้มันไม่อยากให้ให้ใครต้องมาทะเลาะกัน ให้ใครต้องมาด่ากันนะครับ มันเป็นเรื่องปกติมากนะพี่ มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากนะ ถามถึงทุกคนถามถึงตัวพี่เองก็ได้ พี่มีคนคุยไหม
เออ
มันก็เป็นธรรมดาได้ มันก็ผมว่า ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามาก
พี่โน่ยังไม่ตอบตีเลยครับเสื้อพี่โน่หรือเปล่าครับ
นะครับ ผมว่าเราพอเท่านี้เถอะครับเนาะ
พี่โน่คนจับผิดว่าเสื้อเสื้อที่ถูกจับผิดเป็นเสื้อพี่โน่จริงหรือเปล่าคะเรื่องเสื้อค่ะคนให้ความสนใจเยอะ
พอเถอะ ในเวลาที่คนให้ความสนใจในเรื่องเสื้อ ในเรื่องรถ ในเรื่องกางเกง ในเรื่องรองเท้า ในเรื่องถุงเท้า ในเรื่องคอ ผ้าพันคอ หรืออะไรก็ตามทุกๆอย่าง ผมขอมีพื้นที่ของผมสักนิดนึง ในการที่แบบ ให้ผมได้ใช้ชีวิตแบบมนุษย์ปกติสักนิดนึงบ้างก็ยังดีพี่นะ บางทีก็อย่าเค้นอะไรมากเลย อะไรที่ผมอยากตอบให้ผมตอบ อะไรที่ผมรู้สึกว่าตอบแล้วไม่จบอย่าให้ผมพูดเลยนะพี่นะ
พี่โน่เป็นเป็นห่วง
น้องน้องเครียดไหมคะกับกับข่าวที่แบบพอคนเริ่มมาจับตา
อืมข่าวที่ออกมา
ผมมาชินแล้วครับ ผมเป็นห่วงทุกคนนะที่มาเป็นข่าวกับผม
ตัวน้องเครียดไหมคะพี่โน่
ผมว่าคือตัวเขาเองเขาก็เข้าใจได้นะครับ ตัวเขาเองเขาก็เข้าใจได้ แต่เพียงแค่ว่า ของพวกนี้ผมว่ามันปล่อยให้อะไรเวลามันเป็นตัวบอกเองดีกว่าครับ
อ่ะพี่โน่เป็นห่วงน้องไหมคะเพราะเหมือนมีกระแสก็เหมือนแบบไปหาภาพน้องน้องที่แบบดูเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าพอเท่านี้ละ เนี่ยผมไม่อยากพูดถึง
อืม
ในในตรงนั้นเลยอะไรที่มันลบหรืออะไรที่มันไม่ดีนะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้ต่อไปนะ เวลาที่ผมเริ่มคุยกับใครแล้วก็มีคนเข้าไปด่าไปว่า แบบนี้เนี่ย อนาคตที่ผมจะมีเมียนี่ยากเลยนะครับ จริง ๆ พี่ผมลำบากเลยนะ เออหรืออนาคตผมต้องเปลี่ยนอาชีพเป็นขันทีไหม คือผมรู้สึกว่า พี่คุยเรื่องอื่นกับผมดีกว่า แล้วไอ้เรื่องของคนที่จะเข้ามาวิจารณ์วิเคราะห์หรืออะไรเงี้ย ผมว่าไปถามเขา ไปถามเขาอย่ามาถามผมเลย เพราะว่าเขาน่าจะรู้ดีกว่าผม ครับผมใช่